ไปครับ เดี๋ยวเราไปล่าปลาช่อน ลาวกันครับ ดูสิว่าจะใหญ่ไหมเห็นเขาบอกว่าปลาช่อนลาวใหญ่ครับ นี่มีสาวๆนำทางครับใกล้ๆน้องไม้กับน้องอ้อยเหมือนเดิมครับ น้ำอ้อย นี่ อันนี้ผมใช้นะครับ เหยื่อ กบยางครับนักล่าหน้าหมีครับ แต่ไม่รู้ปลาลาวชอบหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน เรารัดเลยไหม
กูยังคิดอยู่เลย
ไประวังตะปูด้วย ทางลำบากมากครับ เราจะได้ไปเจอปลา ไอ้สองคนนั่นขำอะไรอ่ะ พูดผิดตอนไหนอ่ะ อันนี้พี่ดมเราจะไปตกในคลองในสระ
ไม่รู้เนี่ยถ่ายไม้ไหม
ตกที่ไหน ตกไหนนะในคลอง
บอกฮู้เลย
บอกฮู้เลยเคยมาป่ะแถวนี้
บอกเคยมา
เอ้าอยู่ตรงปีกว่าไม่เคยมา
เมื่อยละ
ไม่ละ โอ้ย แค่เดินก็หมดเวลาแล้วพี่หนุ่มเอ้ย ดูเข้าไปกันสิ ยังไม่ถึงเลย
แม่รถยนต์มาเนาะ
รถก็มาได้เนี่ย
อะไรนะ
เครื่องบินมาแล้วก็ บินขึ้นแล้วก็จอดแถวนี้เลย
โอ้โหรวยซะด้วย มารวยซะแล้ว
เอาเครื่องบินมา กีสวะทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูดิ ว่าปลาประเทศลาว มันจะชอบเหยื่อประเทศไทยไหม เดี๋ยวไปลุยกันตักล่าหน้าหมีนี่ครับ ข้างหลังเขียนว่าช่างเก่ง ป่า ดูสาวๆพามาใหม่
เข้าไปเข้าปะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวตากูเข้า
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กัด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 ของจริงนะ
แล้ว
เดี๋ยวจะเกี่ยวหูข้างหลังนี่แหละ
เลยเดี๋ยวหูเบิ่งเลยดิ
โดนเขาหลอกอีกแล้ว มีปลาแต่มาพื้นที่ที่เราจะตีมันไม่มีมันมีน้อย มันก็เลยปลาไม่เห็นเลยมากินเดี๋ยวเราลองไปตก ใช้กระดี่ตกครับข้างหน้าครับ
น้ำตาล
น่าจะได้นะมีโอกาสได้
ลืม
ไปเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะกินกระดี่ไทยไหม ไปครับ
บ่เห็นสิเก่งคือในคลิปซ้ำในคลิปเลยสิทธิ์ได้ตัวแท้สิทธิ์บ่ได้จักตัว
อะไรที่บ่นอะไร โอ้ไม่ได้ปลานี่บ่นใหญ่เลย เมื่อกี้บอกเลยนะโหถือปลาหนักจังเลยพอเราไม่ได้ปลา
อะไรตรงไหน
ทำอะไร
สานตะกอ
นะครับ เดี๋ยวผม
สานกระโต
ผมก็กลับมา
ไม่อยากสานตะกร้อ อยากสานสัมพันธ์
ไม่ หูสานว่ะ หูกดตัวใบน้อย
ตะกร้อบ้าไม่กลมเลย
อ้าวมันยังบ่ทันแล้ว
อ่ะรอให้แล้วสิ
แล้วบ่ได้มันใบน้อยมันเห็ดบ่งาม
แม่มีงั้นอีก
เอาให้แล้วดิ เอออยากรู้เหมือนกัน ทำให้สงสัย
ทำให้สง
แล้วก็ทิ้งไปน่ะ
เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งซอกใบใหญ่ก่อน
เอาดิเอาดิ
บ่มี เอาไปเป็นทั้งอันนี้เลยเดี๋ยว